ซีรีส์ รัก-สาป-สูญ The Cursed Love เข้มข้นเข้าสู่ 2 ตอนสุดท้าย ขุนเขา ศิวัช และธารา เจอศึกหนักจากมนต์ดำของกาลกาล และการชิงสร้อยหินศักดิ์สิทธิ์โดยไอศูรย์กับมาเรีย ทั้งสามติดกับดักมนต์ดำจนกระอักเลือด โดยเฉพาะศิวัชที่ถูกดอกไม้พิษเล่นงานอาการหนักสุด ทางรอดเดียวคือการตามหาหัวใจพระเวทภายใน 3 วัน ก่อนพิษจะกัดกินหัวใจจนตาย มนต์ดำยังเผยภาพอดีตพันปี อสุนี สุริยะ และอาโป ผู้ควบคุมธาตุทั้งสาม พร้อมความจริงสุดช็อกที่กรีดหัวใจทุกคน เรื่องราวจะลงเอยอย่างไรในเส้นทางสู่เมืองตามพรลิงค์ ต้องลุ้นไปพร้อมกัน รัก-สาป-สูญ The Cursed Love EP 7 วันพุธที่ 19 พฤศจิกายน เวลา 22 นาฬิกา 30 นาที ทางช่อง 3 HD ดูสดออนไลน์ที่ 3 plus และเวอร์ชัน Uncut ทาง YouTube ช่อง AYU Entertainment Official